สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ กลับมากันอีกแล้วนะครับ กับทริปไหว้พระทำบุญนะครับ รอบนี้ผมจะเดินทางไปที่จังหวัดนครปฐมนะครับ โดยผมจะใช้วิธีการนั่งรถไฟล่ะครับ สำหรับรถไฟในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น สองแบบล่ะครับ ก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ที่นั่งจาก หลักสี่ตรงนี้นะครับ ไปที่ สถานีตลิ่งชันล่ะครับ แล้วก็ จะต่อรถไฟธรรมดานะครับ จากสถานีตลิ่งชันเพื่อไปจังหวัดนครปฐมล่ะครับ ค่าโดยสารนะครับจากสถานีหลักสี่นี้นะครับ ไปที่สถานีตลิ่งชัน มีราคา สี่สิบสอง บาทนะครับ โดยรถไฟฟ้าสายสีแดงนี้นะครับ เราจะไปเปลี่ยนขบวนอีกครั้งนะครับ ที่ สถานีกลางบางซื่อล่ะครับ เพื่อต่อไปที่สถานีตลิ่งชันล่ะครับ จากสถานีหลักสี่นะครับ ไปที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานล่ะครับ เพราะว่ารถไฟก็ ทำความเร็วได้ดีพอสมควรล่ะครับ มาถึงที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงแล้วก็เดินขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเราจะไปที่ชานชาลาที่เก้าแล้วก็สิบนะครับ เพื่อ จะต่อขบวนอีกครั้งนะครับ ไปที่สถานีตลิ่งชันล่ะครับ สำหรับท่านที่เดินทางโดยรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เอ็ม อาร์ ที นะครับ ท่านสามารถไปต่อรถไฟได้นะครับ ที่สถานี หัวลำโพงล่ะครับ โดยที่ไม่ต้องเดินทางมาที่สถานีตลิ่งชันล่ะครับ ผมมาถึงสถานีรถไฟตลิ่งชันนี้นะครับ ในเวลา สิบนาฬิกานะครับ เพื่อ รอรถไฟที่จะไปจังหวัดนครปฐมล่ะครับ สำหรับค่าโดยสารจากจุดนี้นะครับ มีราคา เก้า บาทนะครับ เป็นราคาที่ถูกมากๆเลยล่ะครับ สำหรับรถไฟที่ผมจะนั่งไปในรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นรถไฟแบบธรรมดานะครับ ขบวนนี้แหละครับ ก็จะได้อารมณ์แบบรับรู้ถึงอากาศ ข้างนอกเลยแหละครับ เพราะว่า จะเป็นรถไฟแบบเปิดกระจกแหละครับ ผมมาถึงที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ที่สถานีรถไฟนครปฐมนี้ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ ก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงแหละครับ จากสถานีรถไฟนครปฐมนี้นะครับ ไปที่พระปฐมเจดีย์นะครับ มีระยะทางประมาณ ห้าร้อย เมตรละครับ จากสถานีรถไฟนครปฐมนะครับ ไปที่พระปฐมเจดีย์นะครับ ก็จะมีร้านอาหารมากมายเลยแหละครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ทานข้าวมาก็สามารถทานข้าวได้ที่จุดนี้ได้เลยแหละครับ พระปฐมเจดีย์แห่งนี้นะครับ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชล่ะครับ ผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งล่ะครับ โดยในครั้งนั้นนะครับ พระองค์ท่านนะครับได้ ส่งให้พระโสณเถระนะครับ แล้วก็ พระอุตระนะครับ เดินทางมายังดินแดนสุวรรณภูมิล่ะครับ เพื่อทำการเผยแพร่พระพุทธศาสนาล่ะครับ หลังจากนั้นก็ได้มีการสร้างสถูปนะครับสำหรับ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของ พระพุทธเจ้านะครับ มาถึงที่จุดแรกนะครับก็คือ พระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ ก็คือพระพุทธรูปที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งแหละครับ เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาตินะครับ ศิลปะสุโขทัยละครับ สำหรับพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หกนะครับ โดย ถอดแบบมาจากพระพุทธรูปเก่านะครับ เมืองศรีสัชนาลัยนะครับ หลังจากที่มีการหล่อเสร็จนะครับ ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ หรือวัดโพนี่แหละครับ ก็ได้ถูกอัญเชิญมา ที่พระปฐมเจดีย์แห่งนี้นะครับ ในพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ และที่สำคัญนะครับ พระร่วงโรจนฤทธิ์องค์นี้นะครับ ยังเป็นที่บรรจุนะครับ พระสรีรังคารของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกด้วยนะครับ ในจุดต่อไปนะครับที่เราจะเดินทางไปไหว้สักการะนะครับ ก็คือ พระพุทธรูปศิลาขาวล่ะครับ ที่พระอุโบสถด้านในล่ะครับ แต่วันนี้นะครับพระอุโบสถปิดนะครับ เนื่องจากมีพิธีทางศาสนาของวัดล่ะครับ เลยไม่สามารถเข้าไปชมได้นะครับ ผมก็ได้นำรูปเก่าของพระพุทธรูปนะครับ มาให้ชมนะครับ ในครั้งก่อนที่ผมเดินทางมาล่ะครับ ต่อกันที่วิหารที่ประดิษฐานองค์ พระบรมสารีริกธาตุล่ะครับ ในจุดนี้นะครับเรา จะมองทะลุไปที่พระปฐมเจดีย์ได้ด้วยล่ะครับ โดยภายในวิหารนะครับก็จะมีภาพวาดสีน้ำมันนะครับ แล้วก็มี ภาพวาดฝาผนัง เป็นเทพชุมนุมล่ะครับ ที่มีความงดงามเป็นอย่างยิ่งล่ะครับ แล้วก็มีความเก่าแก่ด้วยล่ะครับ มากันที่อีกด้านของพระปฐมเจดีย์นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ ก็ จะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่นะครับ มีชื่อว่าพระคันธราชนะครับ เป็นพระพุทธรูปศิลปะทวารวดีนะครับ ที่มีอายุนับพันปีเลยล่ะครับ สำหรับพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ ถูกค้นพบที่จังหวัดนครปฐมแห่งนี้ล่ะครับ ที่ นันทอุทยานนะครับ จังหวัดนครปฐมล่ะครับ มาต่อกันที่วิหารพระไสยญาตินะครับ ซึ่ง ไม่ห่างจากจุดที่แล้วมากล่ะครับ ก็จะเป็น ที่ประดิษฐานพระไสยญาติหรือพระนอนล่ะครับ ที่ มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งล่ะครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับ ก็ ไม่น่าพลาดนะครับ ที่จะต้องมาสักการะองค์พระพุทธรูปองค์นี้ล่ะครับ ด้านนอกของกำแพงนะครับที่ ล้อมขององค์เจดีย์เอาไว้ล่ะครับ ทางวัดก็จะนำองค์พระพุทธรูปองค์จำลองแต่ละที่ล่ะครับนำมาเก็บไว้ล่ะครับ พอเราเข้ามาด้านในนะครับกำแพงที่ล้อมรอบองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ด้านใต้ของกำแพงนะครับ ก็จะเป็นโถงโล่งๆล่ะครับ แล้วก็ เป็นที่ใช้ในกิจกรรมของสงฆ์ล่ะครับ ทั้งเป็นที่เล่าเรียนล่ะครับ แล้วก็เป็นที่ศึกษาพระธรรมวินัยของภิกษุสามเณรล่ะครับ สำหรับพระปฐมเจดีย์แห่งนี้นะครับ เดิมทีนะครับเป็น พระเจดีย์ทรงบาทคว่ำนะครับ ซึ่งไม่ได้มีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ โดย มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่นะครับ ในสมัยรัชกาลที่สี่แหละครับ ซึ่งก็จะเป็นรูปทรงในปัจจุบันนี้แหละครับ โดย พระปฐมเจดีย์องค์นี้นะครับ มีความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเลยแหละครับ ซึ่งเป็นพระเจดีย์ที่มีความสูงที่สุดในประเทศไทยล่ะครับ นอกจากองค์พระปฐมเจดีย์แล้วนะครับ ภายในวัดยังมีโบราณวัตถุมากมายเลยล่ะครับ รวมไปถึงวัดแห่งนี้นะครับ ยังมีพิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่งเป็นที่เก็บของ พระพุทธรูปเก่าแก่โบราณมากมายเลยล่ะครับ สุดท้ายของการเดินทางมาไหว้พระทำบุญที่จังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะครับ ขากลับนะครับสำหรับการเดินทางนะครับ ผมจะนั่งรถไฟธรรมดานะครับ ในราคา ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ รถไฟฟ้าสายสีแดงในราคา สี่สิบสอง บาทล่ะครับ ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ คลิปหน้าจะเป็นวัดแห่งไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ